ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับวันนี้ออก มาดำนาได้หลังจากที่ไปโลกามาแล้วนี่ได้กามัดบักใหญ่เลย จริงๆบ่ได้มัดดอก บ่มีตอก <laughs> นะลงมาไงต้องเอาเพราะลงมาแล้วเดี๋ยวล้างน้ำจากหน่อยนึง นะครับ ล้างน้ำยอกน้ำจากหน่อยให้ดินมันออก ก็สิดำนาได้ครับเนี่ยครับก็สิแยกออกกำเนาะ กาเขาลงมาแล้วเขาก็สิตัดใบมันออกไป ตัดปลายมันออกครับเพราะว่าให้มันได้แตกยอดไหม แตกใบไหม สิโลกะ ชีวิตชาวนาครับ หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน ว่า <coughs> เขามองนี่มันวานไว้แล้วมันบ่เกิดมันก็ต้องไปโลกามาดำไหมเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ครับ ฝนตกแน่ก็บ่เป็นหยังดอกแข้งฝนไปพร้อม ลูกชาวนาบ่ต้องย่านฝน เนาะ ครับ อยู่ใต้ฟ้าจะกลัวอะไรกับฝนเดี๋ยวดำนาสิ ชีวิตชาวนา บ้านชาวนาก็ต้องย่านฝนครับ ได้เบิ่งคลิปอยู่ ช่องดุษฎีชาแนลหาอยู่หากินเด้อกดติดตามช่องให้นำนะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วย ที่นั้นนี่บรรยากาศเงียบ เสียงบ้านใดจุดผู้อีวุ่น เป็นบุญเป็นงาน นะครับที่นั้นนี่บรรยากาศเงียบดีครับ เวลาเขาดำนากัน การเขาก็ง่ายเขาแย่ กล้าดำนาครับ ดำไปเรื่อยนะครับ วิธีดำนาครับลกตามาแล้วเขาจะดำสิละ นี้ หินจอหูเนี่ยก็คือกันในธรรมชาติของนา ฝนตกเรียบร้อย เดี๋ยวเป็นคลิปนี้จะลืมครับกดติดตามเด้อกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพร้อม นี่พอดำหนานั่นเบิดเขาก็ย้ายมาหนาใหม่ ย้ายมาอีกหนาหนึ่ง ดำนาจะเป็นประมาณนี้ครับ ย้ายมาหนานี้ ดำนานี่จะลกออก ก้าออก ติดกัน ชีวิตชาวนาก็บ่ต้องย้านฝน บ่ต้องย้านหิน หินเจาะหูนี่ดีเป็นตาหน่าย หินน่ะ เราก็ขยับไปเรื่อยจังซี่ล่ะ นี่ครับ วิธีดำนา <laughs> ดำนาคนอีสานมันดำซี่ล่ะลูกหลาน คนรุ่นใหม่อาจสิเฮ็ดนาบ่เป็นเนาะ เกิดได้ใหญ่รุ่นอาจสิเฮ็ดนาบ่เป็นครับ แต่ผู้ใดที่เกิดรุ่นเก่า หรือว่าเกิดวัยรุ่นยุค 90 นี่เพิ่นสิเฮ็ดเป็นอยู่เด้ ดำไฮ่ดำนาเป็นนะครับ แต่ใหม่ๆ มานี่เพิ่นก็ส่วนมากก็บ่ค่อยเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาเนาะ ใหม่ๆ มานี่ครับ แต่ถ้าเป็นวัยรุ่นยุค 90 นี่สิดำไฮ่ดำนาเป็น ประมาณนี้ครับ กล้าก็สิเบิดแล้วเด้บัดนี้ สิไปเอากล้าใหม่มาอีกเด้ครับ กล้าก็สิเบิดแล้ว จะได้ไปหลกมาใหม่อีก ครับ นี่คือทดสอบดำนาเนาะนะครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้านะครับ ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกำลังใจเด้อ ช่องดุษฎีชาแนลครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ